ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ เป็นไงกันบ้างทุกคน วันนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะคะ วันที่สี่ของเรานะคะ นี่เล่นถึงนี่แล้ว เราอยู่ขั้นที่สี่นะคะ ก็จัดการบอสไปได้ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ อ่า ต้องใช้ sapphire เยอะมากๆเลยแหละขั้นนี้นะคะ ขั้นที่สี่ แล้วก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคน ถึงครึ่งสุดท้ายละ สามขั้นสุดท้ายนะคะ อ่า บอสทีเล็กของเราก็เปลี่ยนร่างแล้วนะคะ เป็นร่างที่ดูดกลืนพลังเวทมนต์มานะคะ ก็เป็นร่างที่ล่ำหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาตีบอสกันดีกว่า เพื่อที่จะอัปเกรดพลังนะคะ ไหนดูซิเมื่อไหร่จะได้ลด cooldown เวลาสักที อ่า ขั้นนี้ยังไม่ได้อีกนะ หนึ่งหมื่นแล้ว และขั้นที่สี่เนี่ย รางวัลเป็นเพชร ยี่สิบห้า เม็ดใช่ไหมทุกคน เราอยากได้แล้ว แล้วข่าวร้ายก็คือนะคะ อ่า องครักษ์ปราสาทเซนทอร์นะคะ ไม่ลดราคาแล้วกลับมาเป็น เจ็ดร้อย เพชรเหมือนเดิมแล้วทุกคน เราเก็บเพชรซื้อไม่ทัน ก็แปลว่าถ้าเราจะซื้อองครักษ์ปราสาทเซนทอร์นี้เราต้องรอมาลดราคาใหม่เลยนะ หรือไม่ก็เก็บเพชรให้ได้เจ็ดร้อยเม็ดแล้วก็ซื้อ แล้วตอนนี้ก็มีโพนี่เด็กน้อยนะคะ มาลดราคาหลายตัว แล้วก็มีร้านค้ามาลดราคาด้วยนะคะ ของเรามีสองร้านนะที่โพนี่วิวเป็นแผงวันหยุดฟิล์มแฟมกับแผงออเดิร์ฟโพนี่นะคะ แผงวันหยุดฟิล์มแฟม เอ่อ แผงวันหยุดฟิล์มแฟมเนี่ยก็มีให้แลกใน quest เป้าหมายด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีร้านขายต้นไม้ที่เป็นร้านเพชรมาขายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็คงไม่ได้เติมซื้อนะคะ ช่วงนี้ต้องเก็บเงินหน่อยนะ เย่ได้เพชรมาเพิ่มเป็น สามเก้าสาม นะคะ สามเก้าสาม แล้วจะ สี่ร้อย เม็ดแล้วนะ แล้วก็ขั้นที่สามนะคะ รางวัลขั้นที่สามของเราเป็นร้านค้า เราก็สร้างร้านค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ใช้เวลาสร้างไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะ นี่ ร้านชำคริสตัลนะคะ ผลิตอะไรของชำคริสตัล นี่ได้ ได้เหรียญทอง ห้าร้อย แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี ยี่สิบ รับเหรียญนำโชคก่อน นี่ทุกคน อีเวนต์มินิเกมท้องฟ้าของเรานะคะ ยังติด top ห้าสิบ อยู่นะคะทุกคน ใกล้ละอีกแค่ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้แล้วโพนี่ร้านหนังสือประวัติศาสตร์ ตัวสีชมพู อ่า ตัวสีขาว คนสีชมพูสดใสนะคะ มาในวันที่สี่เนี่ย พลังงานของเรานะคะ สามารถสะสมได้ถึง แปดสิบห้า หน่วย และใช้เวลาคูลดาวน์ในการกู้คืนแต่ละหน่วยเนี่ย สอง นาที สามสิบ วินะคะ แล้วก็พลังที่เรามีอยู่ก็คือ สี่สิบสี่ แซฟไฟร์ก็เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะคะ อ่า สำหรับคืนนี้นะคะ เราก็จะฟาร์มแซฟไฟร์พยายามขยันเข้ามาจิ้มพุ่มแซฟไฟร์บ่อยๆนะคะ เผื่อจะได้เพชร ไหนๆเราก็สะสมเพชรไม่ทันแล้วเพื่อที่จะซื้อองครักษ์ปราสาทเซนทอร์ก็ไม่เป็นไร เราก็จะเก็บเพชรต่อไปยาวๆเลยนะคะ อาจจะต้องซื้อในราคา เจ็ดร้อย เต็มๆ งั้นคลิปวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้แหละ แป๊บเดียวนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่พรุ่งนี้ก็จะมาใหม่อีกเหมือนเดิมนะคะ อยากได้พิงกี้แล้วเนาะ อยากผ่านขั้นสี่แล้ว อันนี้ก็โดยประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนะคะ สามารถกดเข้ามาดูได้ที่ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ฝ่ายบริการลูกค้า ใช่ เราก็จิ้มเข้ามาเลย เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะ อย่างเช่นใครสงสัยว่าทำยังไงให้ทวายไลท์นะคะ กลายเป็นเจ้าหญิง ก็สามารถจิ้มเข้ามาดูได้ นี่ทำไมโหลดนานจัง นี่ไงมันจะมีรวมคำถามไว้มากมายนะคะ นี่ไงวิธีแบบว่าเราจะแอดเพื่อนได้ยังไงอะไรอย่างนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นไหม ทำยังไงถึงจะได้หัวใจอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราหาก่อนนะ อันไหนที่ทำให้ นี่ไง นี่ไงทุกคน How can I turn Twilight Sparkle into Princess Twilight ก็จิ้มเข้าไปเลยนี่แหละ มันก็จะบอกว่า Twilight Sparkle will transform into Princess Twilight after you finish the Returning to Harmony quest in in Canterlot ก็คือ Twilight นะคะ จะเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าหญิง Twilight ก็ต่อเมื่อคุณเสร็จ quest Returning to Harmony ก็คือเป็น quest ใน Canterlot นะคะ ก็คือ quest ในเล่มน้ำตานั่นแหละ ทุกคนก็เล่น quest ทำ quest ไปเรื่อยเลยจนถึง quest ที่ชื่อว่า Returning to Harmony นะคะ ก็นี่แหละ คือคำตอบนะคะ ที่จะทำให้เจ้าหญิงทวาย เอ่อ ที่จะทำให้ทวายไลท์เปลี่ยนร่างเป็นเจ้าหญิงนะทุกคน งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ คลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย